โอ้ยเย็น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 นะคะทุกคน ปิด ปิดหัวปิดหางก่อน โอ้ยอากาศเย็นมาก ไม่จำเป็นไม่ออกบ้านเลยเนี่ย เดินไปเยี่ยม ไปเยี่ยมคนเหรอ คนไม่มีผัว คนไม่มีแฟน โอ้ย ไปเยี่ยมก็ ไปทำกับข้าวให้เขา ไปทำกับข้าวให้เพื่อน เพื่อนเขา ไม่สบายเราก็ไม่สบายเนาะ เราไม่สบายก็คือ ดื่มเยอะ นอนซมเนาะ เพื่อนโทรมาเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ย เราก็คิดว่าเออ เออ ไปดูเขาหน่อย ก็ทำกับข้าวให้เขาแล้วเราก็กลับ แล้วลูกเขาก็มา เพราะลูกเขาเออ ไป เออ ต่าง ต่างประเทศ ประเทศไหนไม่รู้ หนาว ทำกับข้าวก็กินเสร็จพอลูกเข้ามาก็ คุยกันเนาะ ไปตั้งแต่เช้า คุยกันเหอะ โอ้ย เราก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับเขาอย่างไงเนาะ เราก็ คุยตามภาษาเราเนาะเราก็ ลุกขึ้นได้ เชื่อไหม เราฝ่าจะประคองเออ สังขารลุกได้เนาะเราก็ป่วยเยอะแยะ เราก็ป่วยหลายเรื่องเนาะ ทั้งเรื่องทรัพย์ เรื่องชีวิตเรื่องอะไรเราก็ไม่ใช่ว่า จะสุขสบายเนาะ แต่คำว่าเพื่อนก็ต้องไปดูแลกัน ปลอบใจกันไป ปลอบใจกันไปเพราะว่า คำพูดที่ คำพูดหนึ่งคำนี่มันก็สามารถ เออ ทำร้ายจิตใจคนได้นะยิ่ง คนที่จิตใจอ่อนแอนะเรา เราจะต้องระวัง คำพูดของเราให้ดีที่สุด <laughs> แล้วเราก็เป็นคน คนนี่แบบ จะพูดแล้วก็ยึด ถ้าเมาเราไปหมดเลยถ้าเราเมาเนาะ คนเขาก็ไม่อยากคุยกับเราเนาะ เพราะว่าคนเมาเนี่ยมันจะไปตามภาษาของมัน เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถ ขึ้นรถเมล์เนาะเดินออกมาจากบ้านเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถแล้วเราก็จะกลับบ้าน ก็ทำกับข้าวก็ ปลอบใจเนาะเราก็บอกเพื่อนว่า รถ รถก็เบี่ยงทางกัน โอ้ยหนาว ยืนรอรถ เราก็บอกเพื่อนว่า ทุกชีวิตเนาะมันก็ มีทั้งสุขทั้งทุกข์ ไม่ว่าอะไรนะเรา การ การอะไรล่ะ เราก็บอกว่า คนเราอะ หัวใจเนาะหัวใจมัน จะสำคัญที่สุดเลย เราก็เสือกเผลอไปพูดอยู่คำนึงเนาะว่า สุขภาพของเรามันมาที่หนึ่งเนาะแล้วก็ที่สองก็คือเงิน เขาบอกเขามีเงิน แต่เขาซื้อความสุขไม่ได้เขาเหนื่อยเขาเหนื่อยเขาบอกเขาเลี้ยงตัวเองได้โดยที่ไม่พึ่งผู้ชายเนาะเขาก็บอกว่า ฉันไม่ได้พึ่งผู้ชายเลย บางทีฉันก็ให้ผู้ชายแต่ทำไมอ่ะ ก็เลยบอกเนี่ยเรา ชีวิตคนเรามันก็ เหมือนกันเนาะไม่เหมือนกันเนาะ เราเขาบอกเธอเป็นนางฟ้านางสวรรค์นั่นนี่เธอ ก็ยังลุยหนาวลุยร้อนมาหาฉันก็บอกฉันคือนางฟ้าตกสวรรค์ รถมาละ พบกันเดี๋ยวกลับบ้านกันเย็นเย็นเย็น